สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เรื่องของ พวงครามนะครับ พวงครามออสเตรเลียนะครับ นี่ฮะเราจะพาไปดูต้นนี้พวงครามนะฮะเราทำแคระครับต้นนี้เป็นพวงครามไทย นะครับ ลงกระถางทำแคระนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพวงครามออสเตรเลียนะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ มาดูนะฮะเม็ดพวงครามนะครับ เม็ดพวงครามออสเตรเลียนะครับนี่ดอกของเขานะครับปัจจุบันเขาจะมีเม็ดอยู่ นะครับ สามารถปลูกได้นะครับ คือหลายคนอาจจะไม่ไม่ได้สังเกตนะครับเห็นไหมฮะ ตรงที่ดอกสวยของเขาแห้งแล้วก็ร่วงลงมานะครับ นะครับนี่นะครับ นี่ผมเก็บมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาปลูกให้ดูนะครับ นะครับเราต้องเลือกนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดูต้นตรงนี้นะครับนี่ฮะร่วงแล้วนะครับต้นนี้นะครับ ที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ นะครับเขาก็ร่วง นะครับหลังจากที่เขาแห้งนะครับเขาร่วงลงข้างล่างนะฮะบริเวณใต้โคนต้นนี่ครับ นี่นะครับ มันก็จะมี ขึ้นอยู่ด้านล่างก็มีนะครับที่เราเราไม่ได้สังเกตเขาแล้วปล่อยทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับเราก็เก็บ สำหรับไปเพาะนะครับเราต้องเลือกดูนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเตรียม นะเตรียมกระถางดินนะฮะนี่มีต้นที่มันติดอยู่นะครับเดี๋ยวเอาต้นไม้ออกก่อน นะครับ ต้นนี้เดี๋ยวไปลงได้เลยฮะต้นนี้ เห็นไหม นี่นะครับ ดินที่เราเตรียมนะครับ ดินไอ้ขี้เถ้าแกบนะครับผสมขุยมะพร้าว ครับเราก็เอาเมล็ดของเขานะก็คือเมล็ดนี่มันจะอยู่ตรงที่โคนของดอกนะครับแล้วก็กดลงไปเลยครับกดลงไป นะครับกดลงไปให้เต็มกันนะคือมันจะมีความสวยงามของมันเองหลังที่เรากดลงไป อันนี้คือวิธีการเพาะแบบง่ายๆนะครับ จริงภาชนะไหนก็ได้นะครับอาจจะเป็นถุงดำหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะไปลงในพื้นที่จริงเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงกว่าจะเขาจะโต นะครับ นี่ฮะสังเกตนะครับมันจะมีตุ่ม ต้นที่มันจะ งอกได้ ต้นที่มันจะแตกหน่อออกมาเนี่ย นะครับ ตรง ตรงไอ้โคนของดอกมันนะครับ มันจะเป็นตุมๆแล้วก็จะกลมนะครับ ถ้ารีบๆเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่ออกนะครับนี่ฮะมันจะกลมๆนะครับ ถ้ารีบๆมันจะไม่ไม่ไม่ออกดอกนะครับถ้ารีบๆนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ถ้ามันลีบนี่มันจะไม่ออกดอก นะครับ เราต้องดูอันกลมๆฮะ อันนั้นทิ้งไปเลยฮะ เดี๋ยวฮะ ดูอันกลมๆแล้วเดี๋ยวผมเลือกให้ดูนะครับ อ่า นี่ฮะ ตุ่มบนฮะ เห็นตุ่มไหมอ่า ตรงที่ใต้ดอกของเขาเนี่ย จะกลมนะครับ จะกลม นะครับ นี่ อันนี้ถ้าสังเกตให้ดี ตอนนี้กำลังแตก แตกหน่อขาวๆแตกราก นะครับ นะ เราจะใช้ แบบนี้นะครับ คืออย่างนี้ยังไงก็ ก็ ก็แตกต้นแน่นอนครับ ถ้า ถ้ามีลักษณะ ป้อมๆกลมๆนะครับ ถ้าเราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็ตอนที่เขาอยู่ในช่อเลยฮะ ในช่อดอก นะครับ เราไปดูว่า ถ้าดอกไหนที่ มีความ โคนดอกเขากลมๆเนี่ย นั่นคือโอกาสที่เขาจะเป็นเม็ด เพาะได้นะครับ ถ้ารีบๆนี่ไม่ได้ฮะ เป็น พวกนี้ก็จะจะแห้งนะครับ นี่ครับ เราก็กดลงไป กดไปดูความสวยงามไปด้วยครับฮะ อันนี้ไม่ได้ปลูกอย่างเดียวฮะ เล่นความสวยด้วย จริงๆมันก็สวยของมันนะครับ เหมือนเหมือนเป็นการจัดจัดกระถาง นะครับ เพราะลักษณะดอกของเขาสวยอยู่แล้วไง เลือก ใส่ให้เต็ม อันนี้ทำให้เต็มที่ผมทำให้มันสวยงามครับ ไม่ ถ้าจริงเราเพาะกระถางละสองเม็ด หรือสามเม็ดอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยากทำให้มันสวยงามให้เป็นพุ่ม แล้วเราจะไปแยกตอนที่เราจะปลูก หรือว่าเราจะไปแยกลงถุงดำต่างหากอีกครั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่เราเราเสียบไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นไงฮะ นี่เริ่มแตกหน่อแล้วครับ เริ่มแตกหน่อนะอันนี้ผมก็ทำในกระถางหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะ สังเกตนะครับก็จะแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ อ่านะฮะที่ไปดูที่ที่เดี๋ยวจะดึงออกให้ดูนะครับ ที่แตกหน่อแล้ว นี่นะครับ อ่าเราลองเดี๋ยวลองจะหยิบดึงให้ดูนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ตายไม่ไม่ไม่ตายง่ายนะครับ ถ้าเราฮะ เราไปลงดินต่อได้เลยครับ ใส่แยกใส่ถุงดำอะไรต่างหากได้ นะครับเห็นไหมฮะ ดอกเขาก็ยังติดอยู่กับต้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าส่วนที่เป็นรากก็จะแทงลงไปนะครับ แล้วก็หน่อเขาก็จะขึ้นมา เป็นใบด้านบนนี่ครับ ถ้าปลูกไม่ยากเลยครับสำหรับไอ้เมล็ดของ พวงครามออสเตรเลียนะครับ ไม่ยากนะครับลองไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมที่ผม เพาะในกระถางไว้แล้วมันเยอะแล้วครับนี่ฮะนี่ครับ นี่ก็ สองสามดอกที่โยนไว้นะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณ สามเดือนนะตรงนี้ สามเดือน จริงๆถ้าเราลงดินก็จะโตไวกว่านี้นะครับนี่ผมลงกระถางแล้วผมไม่ได้ให้มันลงดินแล้วก็เอาวางบนไม้ไว้เลยมันก็จะแนวแนวแคระแล้วมากกว่านี่ฮะเดี๋ยวจะพาไปดูที่เป็นพุ่ม ที่ผมใส่เป็นกลุ่มไว้นะครับ นี่ฮะด้านล่างด้านล่างครับในนะครับ นี่ฮะกระถางหนึ่งครับนี่ ครับอันนี้ก็อันนี้ก็ใส่ไม่เยอะเดี๋ยวดูว่าที่ใส่เยอะๆก็มีนี่ครับนี่อันนี้ก็คือตอนเสียบก็คือเสียบไว้เต็มเลยครับแล้วก็อันนี้ดึงไปบ้างแล้วนะครับดึงไปไปแจกเข้าไปบ้างแล้ว ทั้งแจกทั้งเพาะทั้งขายก็ไม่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 ค่อยได้ขายนะส่วนใหญ่ก็คือแจกซะมากกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับจากที่เราเสียบเยอะๆเมื่อกี้นะฮะดอกมันบานสวยๆเยอะๆ พอเขาออกเต็มก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นพุ่มอยู่ในกระถาง เป็นกลุ่ม อันนี้ก็รอที่จะแยกนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ถุงดำ ครับ เป็นไงบ้างฮะถ้าไงก็ลองทำกันดูนะครับอย่าอย่าทิ้งนะครับบางคนคิดว่ามันไม่ ไม่ออกเม็ดออกอะไรนี่ฮะมีเม็ดครับ ฟันธงได้ว่าพวงครามออสเตรเลียสามารถเพาะเมล็ดได้ครับ นี่ครับที่ขึ้นขึ้นนี่เขาขึ้นเองนะครับบริเวณใต้โคน โคนต้นมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เก็บคือช่วงชุดชุดที่ปล่อยลงมาแล้วก็เขาร่วงของเขาเองแล้วก็เรารดน้ำต้นไม้อื่นๆไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาแตกขึ้นมานะครับนี่ครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ